สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็มาว่ากันด้วยข้อคิดที่ได้จากสุภาษิตสำนวนไทยอีกบทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ หัวล้านนอกครูนั่นเอง หัวล้านนอกครูแม้สาวดอยไปฟังมา พอฟังเขา ในกรณีของสุภาษิตสำนวนไทยบทนี้นะคะ ที่สาวดอยไปฟังที่เขาอธิบายไว้ในคลิป ก็เขาจะเหมือนเขาจะเปรียบ เปรยไปถึงเรื่องเรื่องหนึ่งว่ามีลูกศิษย์อยู่ หนึ่งท่านเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ เขาแบบผมเขาร่วงหัวล้าน เขาก็เลยไปปรึกษาครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ของเขาก็เลยแนะนำว่าให้นำสมุนไพรตัวนั้นตัวนี้มาทำนะนำสมุนไพรตัวนี้ให้มาทำเขาบอกขั้นตอนวิธีทำอะไร เป๊ะๆต้องทำแบบนี้แบบนี้ แต่ ไอ้เจ้าตัวลูกศิษย์ไปทำนอกเหนือครูสอนนะคะ นอกเหนือเกินไปจากที่ครูสอน แล้วทีนี้พอไปทำอย่างนั้น แล้วเอามาสระผมจากที่ว่าหัวล้านอยู่แล้วผมร่วงหมดหัว <laughs> ทีนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไปทำนอกครูก็เลยเป็นที่มาของสุภาษิตสำนวนไทยตรงนี้ที่ว่าหัวล้านนอกครู อันนี้ที่สาวดอยไปฟังมาแล้วก็เอามาเล่าคร่าวๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนในคลิปก็คือแค่จะหยิบมาพูด แต่ของสาวดอยฟังแล้วสาวดอยเกิดได้ข้อคิดตรงนี้ มานึกถึงเหตุการณ์แล้วก็อีกมุมหนึ่งในมุมมองของสาวดอยนั่นก็คือ ก็เหมือนกับนักบวชเนาะนักบวชอันที่จริงนักบวชรู้อยู่แล้วบวชเข้ามาเพื่อศึกษาสัจธรรม แล้วทีนี้ เราก็มีพระศาสดาก็คือพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมที่เขาก็ได้ถ่ายทอด ธรรมอย่างนั้นอย่างนี้มาอันไหนที่ ยังไงคนศึกษาสาวดอยน่ะศึกษายังเหมือนกำลังเรียนรู้ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายหรอกในเกี่ยวกับตำรานะคะ แต่สาวดอยจะชอบฟังแล้วก็ลองนำมาปฏิบัติ ก็ยังไม่ไปถึงไหนหรอกก็ยัง ไปเรื่อยๆอยู่ แต่สิ่งที่สาวดอยพอจะ รู้บ้างจากการศึกษาพอจะมีความรู้นิดหน่อยแล้วก็มาประกอบกับสิ่งที่เห็นพฤติกรรม ของ ผู้ที่ สละละทางโลกแล้วเข้ามาเอาทางธรรมเพื่อมาศึกษาสัจธรรม แต่กลับ ทำอะไรที่เหมือนมัน สิ่งที่เห็นคือ พฤติกรรมที่แต่ละคนแสดงออกมา สาวดอยรู้สึกว่า มัน คนละทางกับที่ครูสอนในบางอย่างนะคะในบางอย่างก็คือบางอย่างก็ทำนอกเหนือจากที่ครูสอน หรืออันไหนที่ครูสอนไปแล้ว บอกว่า ทางนี้เหมือนหนทางนี้ ไม่ใช่นะแต่ก็ไปก็ทำแบบนี้ก็มี อ่ะ ให้ไปทางนี้นะ แล้วจะถึงจุดหมายไวแต่ก็ไม่ไปไปอีกทางหนึ่งก็เนี่ยสาวดอยเกิดข้อคิดจากตรงนี้ ตรงสุภาษิตที่ว่าหัวล้านนอกครู สาวดอยว่า เวลามันเอามาเปรียบได้กับหลายสถานการณ์นะมันไม่ใช่แค่สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งแต่สาวดอยไปฟังแล้วสาวดอยเกิดข้อคิดกับตรงประเด็นนี้เพราะว่าทุกวันนี้ในมุมมอง ความคิดสาวดอยที่ติดตามดูชมแล้วก็ได้พบเจอมีเยอะมากนะ ลูกศิษย์ที่ นอกครูอ่ะครูสอนอย่างหนึ่งก็ทำมากกว่าที่ครูสอนหรือครูสอนอีกอย่างหนึ่งก็ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือออก ข้างนอกตำราไปเรื่อยๆ หรือบางคนบางหมู่เหล่านะ ไปไปมามา ก็ทำตัวเป็นครูซะเอง <laughs> ก็มี <laughs> ทำตัวเป็นครูซะเองแล้วทีนี้ นอกตัวเองเป็นหัวล้านนอกครูอยู่คนเดียวไม่พอนะเยอะมากจะเห็น ยังจะพาให้คนอื่นนอกครูไปด้วยอีก ก็คือเหมือนเอา การนอกรีดนอกครูของตัวเองเนี่ย ไปถ่ายทอดไปส่งต่อให้คนอื่นไปปลูกฝังคนอื่นเนาะ มันก็เลย ทุกคนก็เห็นแต่ว่าใครจะเห็นในมุมไหนแบบไหนก็ แต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกันแต่ของสาวดอยสาวดอยจะเห็นแบบนี้สาวดอยก็เลยเอามาพูดเอามาแลกเปลี่ยนข้อคิดกัน ถ้าใครได้ก็จะมองว่าแต่ของสาวดอยสาวดอยไป ฟังแล้วสาวดอยได้ข้อคิดแบบนี้ แล้วคนอื่นได้ข้อคิดแบบไหนเอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะไม่เป็นไรสาวดอยคุยได้กับทุกคนทุกหมู่เหล่า เรา แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ การแลกเปลี่ยนข้อคิด แสดงความคิดเห็นด้วยเหตุและผล มัน จะอีกรูปแบบหนึ่งแต่การแสดงความคิดเห็นเชิง กระแนะกระแหน กระแทกแดกดัน อันนี้มันก็อีกหมวดหนึ่งนะคะสาวดอยคิดว่าทุกคนก็ดูออกเพราะฉะนั้นสาวดอยบอกว่า สาวดอยยินดีรับ ทุกความคิดเห็นเชิงเหตุและผลแต่หากใครมาฟังสาวดอยแล้วไม่ชอบใจไม่พอใจ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่เราอย่าได้ เหมือนมาสานต่ออะไรที่มันจะเป็นวิบากกรรมในด้านไม่ดีต่อกันเลย ไม่ว่าทางกายทางใจทางวาจานะคะ สาวดอยก็ขอแค่นี้ขอแค่นี้นะคะ ก็อันที่จริงไม่ได้ห้ามหรอกรู้ว่าห้ามใครไม่ได้ แต่สาวดอยจะพูดเสมอว่า ศีลเสมอแล้วเจอกัน เพราะฉะนั้นถ้าความคิดใดของเรา ไม่เสมอกัน ไม่เห็นด้วย แต่ถ้า ไม่เห็นด้วยแล้วเกิดขัดใจก็แค่ดับของตัวเองให้ได้ผ่านไป แต่ถ้าจะเข้ามาแสดงข้อคิดเห็นแย้งหรือ ยังไงล่ะ ถ้าเป็นแลกเปลี่ยนเชิงด้วยเหตุและผลหรืออยากแสดงความคิดเห็นเนี่ยมุมเธอคิดแบบนี้ แต่ว่าของฉันฉันคิดแบบนี้นะสาวดอยเนี่ยนะแบบนี้โอเค แต่ถ้ามาเชิงแบบกันแนะกันแหนหรือแดกดันอันนี้ก็รู้นะ ให้มาอย่างไรก็รับกลับไปอย่างนั้นสาวดอยไม่ชอบแช่งใครนะคะ แต่ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม ใครสร้างกรรมไว้อย่างไร รับผลตรงตัวแน่นอน ธรรมชาติไม่เคยเบี้ยวใคร ตรงผลเสมอนะคะ ธรรมชาติไม่เคยเบี้ยวใคร เหตุตรงผลตรงนะคะ ใครสร้างเหตุคนนั้นก็รับผลตามนั้น ทุกวันนี้สาวดอยไม่กลัวอะไรเลยนะคะ ไม่กลัวอะไรเลยแม้แต่ความตายสาวดอยก็ไม่กลัวเพราะอะไร ถึงจะกลัวฉันก็ตายแน่นอนแล้วเมื่อถึงเวลา <laughs> แต่ตอนที่ยังไม่ตายเนี่ย ฉันขอสร้างแต่อะไรที่มันเป็นแบบ สะสางอะไรขยะที่แบกไว้อยู่เนี่ยเยอะๆเนี่ยรีบสะสางให้หมดจะหมดไม่หมดไม่รู้แต่ให้มันเหลือน้อยที่สุด สาวดอยก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อถึงวันหมดลมหายใจแล้วมันจะเหลือเยอะเหลือน้อยอะไรเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe แล้วก็หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สาวดอยพูดผิดพลาดพลังไปกราบขอขมากรรมขออโหสิกรรมกันและกันทุกกรณียกรรมอโหสิอโหสิอโหสิค่ะและหากคลิปนี้ มีประโยชน์มีสาระและเป็นบุญเป็นกุศลขอน้อมแผ่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทุกหมู่เหล่าทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบให้มีส่วนร่วมโดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเทอญโส โสโสสิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย